สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูวิธีทำข้าวเม่ากันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวค่ะ แล้วเขาก็จะคลุมด้วยตาข่ายนะคะ ป้องกันนกค่ะ